สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ThaiRacing ครับวันนี้เรามากันที่เรียกว่า Exclusive เรื่องของการเปิดตัวรถแน่นอนที่สุด เป็นไปไม่ได้เราอยู่กับผู้บริหารแม่ต้องบอกว่าผู้บริหารใส่สูทแล้วเราเรียกไม่ถูกเลย ตอนนี้อยู่กับแชมป์สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมครับ
เป็นไงมั่งวันนี้
ก็วันนี้ก็ มาเปิดตัว mclaren Brand New Artura ครับ
ต้
ก็
องแอบถามก่อน ก่อนอื่นเกิดอะไรขึ้นกับคำว่า mclaren เห็นบอกว่าเป็นไฮบริด
อ๋อใช่ก็คือว่าจริงๆอ่ะเรามีเทคโนโลยีเนี้ยมาหลายปีแล้วประมาณ5ปีตั้งแต่ตัวแรกที่เป็น P1 นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยตัวที่2 Generation ที่2เนี่ยก็จะเป็นตัว Speedtail ที่เป็น3ที่นั่งซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ใน Hypercar ที่จะเป็นผสมผสานไฮบริด
อ่าฮะ
กับ Engine นะครับแล้วก็วันนี้ผมถือว่าสำหรับ mclaren เนี่ยถือว่าเรามาก่อนคนอื่นนะครับก็คือว่าเราเปิดตัวก่อนเลยในคลาสของ Supercar
อ่าฮะ
ที่จะเป็นตัว Hybrid V6 680 แรง
ต้องแอบถามบอกว่าปกติถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยต้องเป็นพวกไฮเปอร์คาร์
ใช่ครับ
mclaren เล่นอีกแล้ว
ใช่
ให้ตัวท็อปมาเลย
765 LT
ใช่
ครับ
นั่นก็คือให้ท็อปมาแล้ว
อันนั้นคือ top ของคลาส ซุปเปอร์คาร์ก็คือหมายถึงว่ามันจะมีแบ่งเป็น Sport Series กับ
อ่าฮะ
Super Series อะไรเงี้ยอันนั้นคือตัวท็อปของ
อ่าฮะ
Super Series ครับ
แต่ก็ได้ของมาเยอะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มาตัวนี้อีก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ความพิเศษโดดเด่นก็คือเรื่องของ
จริงๆมันคือ all new อะครับปกติโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเขาจะ
อ่าฮะ
all new ก็คือมันเป็นการลงทุนที่สูงมากเพราะว่ามันเปลี่ยนใหม่หมดเลยตั้งแต่เอาว่าทุกชิ้นไม่มีอะไรเหมือนเดิมอะครับแล้วก็ ตั้งแต่ไฟหน้านะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่เอามาให้กับคันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดซึ่งแน่นอนว่ารถคันนี้มัน V6 แต่มันมีแรงม้าถึง680แรงม้านะครับแล้วก็ torque เนี่ยมันมหาศาลมากปกติเนี่ย รถที่ขับสนุกก็ torque ก็จะอยู่เต็มที่ก็จะอยู่ประมาณใกล้ๆกับแรงม้าหรืออ่อนกว่านิดนึงอันนั้นคือรถที่ขับสนุกแล้วแต่คันนี้ torque มากกว่าแรงม้าก็คือ720แรงม้าครับ0ถึง103วิความเร็วสูงสุดก็คือ300กิโลเมตร3 330แล้วก็0ถึง200อยู่ที่ 8.3 วินาทีครับใช่
แล้วอย่างบอกว่าเรื่องของไฮบริดเนี่ย ต้องบอกว่า maintenance ยากกว่าเดิมไหม
จริงๆแล้วถ้าถามผมจริงๆมันก็อาจจะ complicate มากกว่าเดิมแต่ว่า ยังไงทาง mclaren Bangkok เราเป็นตัวแทนอยู่แล้วก็เรื่องนี้ก็คือโรงงานก็ดูแล support เต็มที่แล้วก็รุ่นนี้เราก็มี
อ่าฮะ
offer ตัว warranty ให้ถึงแบตเตอรี่ให้ถึง6ปี นะครับใช่ครับ
แน่นอนที่สุดต้องถามว่าอย่าง ไฟหน้าไฟท้ายเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนหมดเลยครับ all new คือไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยแม้กระทั่งภายในชัดซีรถทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดอย่างตัวชัดซีรถเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียก CLMA นะครับก็คือจะเป็นคาร์บอนตัวใหม่มีเทคโนโลยีในการใช้เรซินรุ่นใหม่นะครับแล้วก็มีผสมผสานเรื่องของผ้าของคาร์บอนเนี่ยถึง4ชนิดซึ่งวันนี้เราก็มีเสริมเสา Pillar B นะครับซึ่งปกติ Pillar B ที่เอาไว้กันรถ roll over เนี่ยก็จะเป็น มันจะไม่ใช่ตัว integrate มาเลยคือมันจะไม่ใช่ตัวเดียวกับ monocoque แต่ตัวนี้ก็จะ
อือฮึ
sync อยู่ในตัวนี้เลยคือแบบเป็นชิ้นเดียวกันเลยอะไรเงี้ยก็สำหรับแชสซีแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นฐานที่เราเอาแบตเตอรี่เนี่ยไว้ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นแชสซีโครงตัวนี้มันเป็นโครงใหม่เลยแบตเตอรี่ก็จะเป็นลิเธียมนะครับ น้ำหนักแบตเตอรี่อยู่แค่78กิโล
แต่ตอน 78กิโลเอง
ใช่ถือว่าเบามากนะครับ
แล้วต้องบอกอีกนิดนึงแต่ตอนนี้เราไม่เห็นสปอยเลอร์หลังไปแล้ว
ใช่ครับคือปกติตัวนี้จริงๆมันคือ replacement ของตัว 570S นะครับเพราะฉะนั้นรุ่นเก่าก็ไม่ได้มีอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นรุ่น Super Series เราจะเห็นเป็น Air Brake เราไม่ได้เรียกมันว่า spoiler นะครับใช่
อือฮึ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมว่าจุดเด่นก็คือตรงเนี้ยคือมันเป็นช่อง chimney ที่ระบายความร้อนระหว่าง คือเครื่อง V6 มันจะเป็น3สูบ3สูบแบบนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
มันจะมีช่องตรงกลางอันเนี้ยมันเอาขึ้นมาเพื่อระบายอากาศความร้อนเนี่ยจาก600องศาเนี่ยเหลือแค่200กว่าเองเพราะฉะนั้นช่องนี้มันก็จะเป็นตัวระบายความร้อนที่ดีมากนะครับ
อ๋อ
ใช่
ต้องบอกว่าเราเห็นข้างในแล้วเราอือหือเลย
ครับ
ขออนุญาตให้แชมป์เปิดหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
รู้สึกว่า จอมีอะไรแปลก
ใช่ก็คือทุกอย่างมันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ interface กูตอนจริงต้องเรียกว่ารถคันนี้มันคือถ้าอำนวยความสะดวกเนี่ยผมถือว่ามันที่สุดวันนี้นะครับก็คือ เขาเรียกว่าอะไร Apple CarPlay ได้ Android ได้นะครับแล้วก็
ๆอ่าฮะ
ตัว Switch Panel เนี่ยคืออย่างที่เราเคยบอกครับว่าเราไม่อยากให้มีอะไรมาอยู่บนพวงมาลัยเพราะว่าเราต้องการให้คนขับเนี่ยคือ clean พวงมาลัยต้อง clean แต่ว่าวันนี้หลังจากที่ผ่านมาตั้งนานเนี่ยเราก็เปลี่ยนจากการกด
อือฮึ
มาอยู่บน ตรงนี้เลย นะครับซึ่งอันนี้เราเรียกว่า
อ๋อ
Active Panel ก็คือว่าระหว่างที่เราขับจับพวงมาลัยอยู่เนี่ยเราสามารถเอื้อมนิ้วเนี่ยมากดปรับโหมดได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัว P ก็คือ Power Trend เราก็เลือกได้ว่าจะให้เป็น normal sport หรือจะเป็น track ก็คือสองข้างตัวนั้นจะเป็นฝั่งนู้นจะเป็น handling
อ๋อพูดง่ายว่าอยู่ในมือซ้ายขวาเหมือน
ใช่ครับ
paddle shift เลย แค่เอื้อมขึ้นไปหน่อยเดียว
ใช่ ถูกต้องครับใช่
ย้ายโหมดได้สนุกสนานขึ้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แน่นอนที่สุดเอกลักษณ์ของเขาคือผมจะพูดเสมอใครจะพูดยังไงไม่รู้ ผมเคยลองขับมันคือโกคาร์ทยักษ์ซึ่งคมมาก
คมมากครับใช่
แล้วตัวนี้คมกว่าเดิมไหมเนื่องจากแน่นอนที่สุดมันเป็นไฮบริดไปแล้ว
ผมเชื่อว่า เราเน้นเรื่องของ driver engagement อยู่แล้วก็คือจะเป็นความคมของพวงมาลัยจะเป็นน้ำหนักเบรกเป็น
อ่าฮะ
feeling ที่รถให้กับเราซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นจุดเด่นแล้วกันของ mclaren แต่ว่าคุณก็จะไม่รู้จนกว่าคุณจะได้ลองขับมันนะครับซึ่งหลายๆคนที่ลองขับมันก็จะหลงไหล ในความรู้สึกนี้ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่อธิบยากที่อธิบายแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยวันนี้ ผมเซอร์ไพรส์มากที่รถคันนี้มันมีเรื่องของตัว เขาเรียกว่า intelligence cruise control
อือฮึ
มี lane assistance มีแบบอะไรที่แบบเฮ้ยมันจะมีในซูเปอร์คาร์เหรอแต่วันนี้มันมีจริงๆนะครับ
มีเหมือนกันเหมือนรถ luxury หรูๆเลย
มีเหมือนกันเลย ถูกต้องแล้วก็มีกล้อง 360 องศาให้มีอะไรให้คือแบบมันคือ luxury แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ได้เข้าไปนั่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ shape เบาะเรื่องของอะไรเรื่องของความนุ่มนวลของเบาะคือเขา คือวันนี้ผมว่าคันนี้มัน refine มาจนแม้กระทั่งเรื่องของ visibility ก็ดีขึ้นอะไรขึ้น แล้วก็กระจกหน้าคือเขาออกแบบแบบบางแบบแข็งแรงมันคือมันเน้นความละเอียดอ่อนทุกจุดนะครับ แล้วก็ ก็รุ่นนี้ก็เป็นไม่ใช่ไฮบริดก็เป็น plug-in ด้วยแหละ เราก็สามารถที่จะชาร์จมันเข้าไปได้ด้วย
ชาร์จได้ด้วย
ชาร์จได้ด้วยครับใช่
โอ้โห
ซึ่งระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่เต็มก็อยู่ประมาณไม่เกิน 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่านะครับ
แล้วอย่างนี้ความเร็วในการตัดออกจากมอเตอร์
จริงๆแล้วเนี่ยคือรถปกติไฮบริดซูเปอร์คาร์เนี่ยเราจะ เรียกว่าถ้าเรากดคันเร่งหมดเลยเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ 15 วินาที
อ่าฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ drop กลับมา
อ่าฮะ
อยู่ที่ประมาณ585 แรงม้า
คือพูดง่ายเอาไปบวกเข้าไป
ถูกต้อง แต่ในจังหวะนั้นนะคือคุณจะได้คือหลักๆเนี่ยปกติเนี่ยรถไฮบริดเนี่ยสิ่งที่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบส่วนตัวนะฮะก็คือว่าในจังหวะที่รถเรากดเบรกเนี่ย รถมันจะเหมือนแบบมีอะไรมาฉุดเราไว้
อ่าฮะ
ดืดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ซึ่งรถคันนี้เราไม่มีแบบนั้น เราไม่มีความรู้สึกนั้นนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าอันนี้เป็นคำถามที่ผมถามเขาเมื่อ 2 ปีที่แล้วว่าเฮ้ยผมขอตรงนี้ได้ไหมเพราะว่า
อ่าฮะ
เราเองเราเป็น driver engagement อยู่แล้ว เราไม่อยากจะมีความรู้สึกที่มันเหมือนมันมีอะไรมา interfere เราระหว่างที่เราขับ มันไม่ใช่น้ำหนักเบรกที่จริง
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยก็เขา ก็แก้มาจนแบบว่าผมว่ามันดีมาก แล้วก็ ผมว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นไฮบริดคนส่วนใหญ่ก็จะไปใส่ขับเคลื่อน4ล้อ
อือฮึ
ผมว่ามันก็จะรู้สึกไม่ค่อยอิสระ ถ้าเกิดว่าคนชอบที่จะขับรถจริง ๆ แล้วก็สนุกกับการถ่ายน้ำหนักรถจริง ๆ ผมว่าอันนี้ก็ยังเป็นไฮบริดที่ขับเคลื่อน2ล้ออยู่ครับ
แต่แน่นอนที่สุดผมบอกอย่างหนึ่งว่า คำว่า mclaren ถ้าไม่ดีไม่เจ๋งไม่ทำแน่นอน
ใช่ครับ
เชื่ออยู่อย่างหนึ่งและที่สำคัญผมบอกว่าน่าจะเป็นการที่มีหลายๆคนเริ่มอยากจะเห็นตัวจริง
ครับ
แต่ที่นี่มาแล้ว
ครับ ก็จริงๆเราเปิดตัวก็คือที่ 2 ในเอเชียนะครับ
อ่าฮะ
คันแรกเนี่ยก็จะเป็นประเทศแรกก็จะเป็นที่ไต้หวัน
อ่าฮะ
นะครับ ซึ่งเขามียอดขายแบบปีหนึ่งเป็นร้อยร้อยกว่าคัน แล้วก็เขาเล็งเห็นตลาดของเราค่อนข้างสำคัญมากนะครับ เราก็เลยได้เป็นประเทศที่ 2 ที่นำรถตัวนี้มาเปิดได้ครับผม
เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะกลัวว่าเอ๊ะมันจะจุกจิกไหมเรื่องของไฮบริด
ต้องบอกว่า วันนี้มันเดินมาเท่ากันหมด เพราะว่าทุกๆยี่ห้อเนี่ยก็กำลังพัฒนาทุกตัวนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ต้องบอกว่าปัญหาของรถเนี่ยผมเชื่อว่าเราพูดไม่ได้หรอกว่ามันมีหรือมันไม่มี แต่ถ้ามีแล้วมันมีทีม support ที่ดีมันก็คือจบ
อือฮึ
นะครับใช่
ต้องบอกเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบคันอย่างที่บอกว่าโอ้มาล้อไซส์ปกติก็คือ
20 ครับ
20
ใช่ครับ หน้า 19 หลัง 20 นะครับ
295
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าไฟท้ายก็จะเป็น almond shape ซึ่งปกติถ้าคนเห็นไฟท้ายที่ไม่มีสีเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไฟท้าย McLaren นี่แหละ เพราะว่า
อ่า
ตั้งแต่คันแรกเราไม่เคยมีสีเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ท่อที่อยู่ตรง center ตรงนี้มันก็จะค่อนข้างดู aggressive ขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็แน่นอนเรื่องของ aerodynamic เรื่องของแรงกด เรื่องของ diffuser คือเราใช้เทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดตลอดเวลา เพราะว่าเราแข่ง F1 นะครับ เทคโนโลยีทุกอย่างเราก็จะมา
ใช่ ขออนุญาต
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ย plug-in ก็จะอยู่ในนี้ใช่ครับ
นี่คือ plug-in ใช่ไหมกำลังถามว่าเอ๊ะฝั่งน้ำมันอยู่ฝั่งไหนอ๋อ
อาจจะเดี๋ยวต้องเปิดรถนิดนึงครับผมใช่
ต้องเปิดนะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอดูฝั่งนี้ก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ต้องบอกเลยฝั่งคนนั่งนี่ก็เร้าใจมากเรื่องของการดีไซน์
ครับ
โอ้โห
ก็จะบอกว่าทุกอย่างจะมินิมอลนะครับในการออกแบบของ mclaren เราจะไม่เน้นอะไรที่แบบโอ้โหฟู่ฟ้าปุ่มเยอะๆ ดูแล้วมันวุ่นวาย มันจะดูแล้วมัน clean เรียบง่าย แต่ว่าฟังก์ชันนี่ต้องบอกว่าทุกอย่างของเราใช้งานง่าย แล้วก็อยู่ใน touch screen หมดนะครับ
อือฮึ
ใช่ครับ
ทุกอย่างเป็น touch screen ซึ่งต้องบอกเลยว่า
ใช่ครับ
control ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ละ นี่
ใช่ครับ
เปลี่ยนไปหมดละ
เปลี่ยนหมดหมดทุกอย่างเลยครับ ใช่ แล้วก็ปุ่มที่เราเห็นทุกอย่างขอบที่เราเห็นเป็นอลูมิเนียมมันก็คือเป็นอลูมิเนียมจริงนะครับใช่
อือฮึ
แล้วก็ตัวเนี้ยผมว่าตื่นเต้นตรงที่ว่าปกติอะเราต้องจ่าย option เนี้ยอยู่ประมาณ 2 ล้านกว่า
2 ล้าน
ใช่ แต่วันนี้เขาให้ฟรีเลย สำหรับรุ่นนี้นะฮะวันนี้คือผมว่าบรรดามอเตอร์สปอร์ตทั้งหลายเนี่ยถ้าเห็นตัวนี้แล้วบอกว่าฟรีเนี่ยทุกคนอยากใส่หมดเพราะว่าปกติมันจะเป็น option ไง
เพราะว่าต้องเปลี่ยนทั้งแก้มเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อันแสดงว่าตรงนี้ก็คือเอ๊ะปกติ เราก็คือ cockpit แน่นอนก็คือตัวไอ้ข้างในก็เป็นเรื่องของคาร์บอน
ครับ
ช่วงของห้องโดยสาร
ครับ
ประตู
ครับ
ทั้งคัน
ครับ
คาร์บอนหรือ
ประตูนี้เป็นอลูมิเนียมครับ
อลูมิเนียม
ใช่แต่ว่าตัวแชสซีเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างตรงเนี้ยก็จะมีกล้องอยู่ใต้นี้เป็นกล้อง360องศาครับส่วนฟังก์ชันตรงเนี้ยมันไม่ได้มีเพื่อความสวยงามคือมันไปลดแรงเรียกว่าลดแรงอัดตอนล้อหมุนเร็วๆเนี่ยมันมีลมมี turbulence อยู่เพราะฉะนั้นพอมันมีอะไรรูระบายออกมาให้ปุ๊บเนี่ยลมตรงนี้ก็จะออกมาเพื่อลด turbulence ข้างใน
แสดงว่าก็ไม่ต้องเหมือนรู้สึกโดนดึงไปละ
ถูกต้องแล้วก็ลมตรงนี้มันก็จะ channel ลมเข้ามาต่อเข้ามาอยู่ในไอตัว intake ตรงนี้ด้วยนะครับใช่
อ๋อหม้อน้ำตรงนี้
ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหแล้วหน้าตาเราก็ดูเหมือนว่ามันจะเหมือนตัวปกติ
จริงๆไม่เหมือนเลยนะครับก็คือว่าอย่างไฟตัวเนี้ยก็จะเป็น auto high beam
อ่าฮะ
นะครับก็คือว่าถ้ามันมืดมากเมื่อไหร่มันก็ high beam ให้เอง
อ๋อมี high beam auto
นะครับ ใช่ครับแล้วก็เป็น adaptive LED ก็คือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เร็วมากคือปกติอะ
อ๋อ
เวลาผมขับรถที่มันมี option นี้อยู่แล้วเนี่ยก็จริงๆต้องบอกว่ามันบางทีผมรู้สึกมันเลี้ยวไม่ทันผมอะ
อ่า
เออแต่อันเนี้ยคือมันเลี้ยวเร็วมากนะครับแล้วก็ ตัว High Auto Beam เนี่ยแล้วก็อย่างตัว Splitter หน้าก็จะเป็นจะสังเกตว่ามันจะมีช่องลมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
อืม
มันก็จะมีตัวเนี้ยที่มันจะเป็นเรดาร์ส่องเรื่องของ Intelligent Cruise Control ด้วยครับใช่ใช่ใช่ครับ
อืม พูดง่ายว่าตอนนี้โดนอัดเทคโนโลยีเข้ามา
ใช่ครับ
จากเมื่อก่อนที่รู้สึกแบบเหนื่อยๆผมเคยขับแบบแรกๆนะยุคแรกๆเลยมันก็จะแบบถอยหลังลำบาก
ครับ
ตอนนี้มีกล้อง 360มีการแจ้งเตือนเปลี่ยนเลน
ครับ ใช่ครับ
มีรถวิ่งข้าง
ใช่ครับ
โอ้โหขนาดนี้แล้ว
มีใช่ครับมีหมดทุกอย่างครับใช่
เพราะฉะนั้นนี่มันไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์อย่างเดียวเป็น luxury car ไปเลย
<laughs> มัน luxury ด้วยครับใช่ใช่ใช่
ผสมทุกอย่างเข้ามา
ผสมทุกอย่างที่เป็นเทคโนโลยีครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มาดูกันเปิดตัวแบบคร่าวๆแน่นอนที่สุด
ครับ
ผมเชื่อว่าต้องมีคนที่จะต้องมารีวิวกันเยอะแน่นอนเพราะฉะนั้นเรามาให้เห็นก่อนว่าเปิดตัวแล้ววันนี้
ครับใช่ครับ
ที่
ก็ที่ mclaren Center ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับแชมป์ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับฝากติดตามกันด้วยใครที่ดูแล้วก็สนใจ อยากเข้ามาดูตัวจริงๆ ก็เข้ามาติดต่อได้นะที่นี่ mclaren แน่นอนไปละ
ใช่ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ